สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เราจะพามารีวิวรถเสี่ยโตเด้อค่ะพี่น้องค่ะอืมถามเจ้าของรถตอบหยังกับบ่ถือค่ะพี่น้องค่ะตอบหยังกับบ่ได้บ่ฮู้เรื่องจักอย่างค่ะพี่น้องค่ะเออเฮาก็เลยให้ไอ้เปามารีวิวให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเราวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเสียงเสี่ยโตเด้อพี่น้องค่ะที่บ่าวเปาเราตีให้ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ะแล้วบอกว่ามีแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหก สองดอกแล้วก็มี power ขับเบสสองดอกแล้วก็มีเบสหนึ่งตัวแล้วก็มีกาเสียงกลางหนึ่งตัวแล้วก็ capacitor หนึ่งนะคะพี่น้องคะเสียงกลางนี่จะเป็นแบบผสมผสานหลายค่ายไม่ยอมกันเนาะพี่น้องคะอืมแล้วก็มีดอกแปดนิ้วสองดอกด้วยค่ะพี่น้องคะอืมและเสี่ยโตก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็คือยุงค่ะเออพี่น้องคะสัตว์เลี้ยงมีบ่อืดบ่อยากพี่น้องคะบ่าวโตผัดอยากเลี้ยงยุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยขึ้นรถนำเลาเด้อพี่น้องข่อยต้องทายากันยุงเด้อพี่น้องค่ะเออรถไอ้เป่าก็บ่มีรถอันเสี่ยเต้ก็บ่มีค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยโตจังยังเลี้ยงยุงผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาพามาชมข้างหน้านะคะบู๊ยข่อยแล้วเอาแบบนี้ฝนตกเฮ็ดจังใดนี่ถอดบ่หรือจังใดเพิ่นว่าบ่เหลวทาเรซินปะนะพี่น้องเพิ่นว่าสิทาเรซินเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหือขอยว่าแม่นบ่บูมุมถอดบ่บูข่อยว่า <laughs> อ่าต่อมานะคะก็จะมาเป็นโอ้ก็จะเป็นการรีวิวอิหยังก่อราวไฟค่ะพี่น้องค่ะเออเบาปากกับเว้าเว้าไปนะคะพี่น้องค่ะอันราวไฟผู้อื่นบ่อยู่ตรงๆของเบาอันของเสี่ยโตบ่พี่น้องงึงงงักควักหน้าควักหลังพะซันพี่น้องค่ะเอาเบาเป่าไปแล้วพี่น้องค่ะถึงเวลาวิ่งดินแล้วนะคะพี่น้องค่ะอืมรถป๋ามาดออกมาแล้วต่อไปก็จะเป็นคิวบ่าวเปาค่ะพี่น้องค่ะอืมหาละพี่น้องค่ะมัวแต่รีวิวรถจนเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ะอันคนขับแมคโครนะคะพี่น้องค่ะก็จะเป็นเจ้าของรถด้วยค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยโตเพราะว่าอันคนขับแมคโครที่เพิ่นจ้างมาเพิ่นกินข้าวพันได้อิ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฒ่าแก่หน่อยก็เลยจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะบ่าวเปาก็เลยถอยดากเข้าไปได้บ่เอาตายละบาดนี่เข้าบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะรอบที่หนึ่งรอบที่สองเข้าได้บ่อ๋อเอาเอาตายตายหัวรถข่อยคือเป็นจันบัดนี้คือหัวฟาดหัวอันหัวสั่นหัวฟาดหัวแพงไปแท้ <laughs> หลอดบ่นอนนี่เนาะข่อยว่านี่พี่น้องค่ะเออเอารอบที่สามเฮ็ดจังไดบาดนี่แม่บัดนี้ก็เหยียบแพงนะพี่น้องค่ะแม่ไงทวนค่ะ <laughs> โอ้ยจะเขาเอิ้นซ้ายอีหยังพี่น้องค่ะข่อยก็บ่ฮู้คือกันฮู้แต่ว่าติดทุกคันค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอันผู้ใดอันเข้าก็ต้องเข้าแบบเดินหน้าสามค่ะพี่น้องค่ะน้อยนักหน่อยนะที่สิจวดเบียวเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาแล้วก็มาเจอกับเสี่ยเต้นะคะพี่น้องค่ะข่อยถามว่าบ่อยากใส่ราวไฟคือหมู่ติอันโอ้บ่อยากใส่กระจกหน้าสาคือหมู่บอกว่าซั่นเพิ่นว่าบ่บ่ว่าซั่นพี่น้องค่ะมื้อนี้นี่นะคะช่องเก่าของเราฝากฝากธง Channel ด้วยค่ะพี่น้องค่ะซื้อช่องเก่าของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งนะคะพี่น้องค่ะเอาบ่าวเปาออกมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะบุ้ยเอาไปไปไปขอว่าเอาจอดให้หยังบาดนี่โอ้อุ้ย <laughs> ยังพอจอดตั้งลำเด้อขอร้อง <laughs> โอ้ย รถกับคนอิหยังสู้ชีวิตกว่ากันเนี่ย อื้อพี่น้องค่ะพู้นต่อไปนะคะ คิวบ่าวเต้ค่ะพี่น้องเอาลงมาถึงแล้วนี่คนขับแมคโครคือไปยืนอยู่หันแล้วข้าแต่ทายบ่าวเปาทั้งที่ได้ลงรถแล้วสงสัยคนขับแมคโครมาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเอาเสี่ยเต้ก็ถอยเข้าไปค่ะ เอาติดคือกันบ่นี่คือบ่ติดเด้เนาะพี่น้องค่ะน่าจะไม่ติดนะคะพู้นเอาขอไปขี่รถนำบ่าวโตก่อนพี่น้องบ่าวโตเพิ่นเอิ้นขึ้นรถแล้วพี่น้องค่ะพู้นพู้นน่ะผลงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นว่าความสั่นสะเทือนของเครื่องเสียงเพิ่น <laughs> เขินข่อยพี่น้อง <laughs> เก็บแก้มบ่อยู่แล้วพี่น้องค่ะเขินแฮงพี่น้องค่ะดีใจหลายผู้สาวมาขี่รถนำว่าซั่นพี่น้อง <laughs>